รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการดูดีมีธรรมรายการธรรมะวาไรตี้เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตเปิดด้วยข้อคิดดีๆจากท่านหลวงปู่ชาครับท่านสอนเอาไว้ว่าคนเรานี่มีอารมณ์นะครับและอารมณ์นี้ก็เหมือนกับพิษ ที่อยู่ในงูพิษงูเห่าถ้าเราปล่อยให้งูเห่าเลื้อยไปตามธรรมชาติพิษก็จะไปกับงูเห่าไม่ทำร้ายใครได้ถ้าเราไม่ไปขวางงูเห่านะฮะแต่ถ้าเราไปยุ่งวุ่นวายกับมันงูก็อาจจะกัดเราพิษก็ทำร้ายเราได้เปรียบเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเช้าวันนี้รายการดูดีมีธรรมของเราก็ยังคงมี3ช่วงเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นธรรมอุทัยจะเป็นเรื่องของทัวร์ธรรมนำเที่ยวและธรรมนำบุญเช่นเคยครับสักครู่นึงกลับมาในช่วงแรกของรายการกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มีธรรมะดีๆนะครับจากท่านอาจารย์ธเนศ สุวิมุตโตนะครับมาให้ท่านได้ฟังกันในช่วงของธรรมอุทัยกันครับ
พุทโธ พระอรหัง พุทธนิมิตตังอุปนังโหติคฉันโตโลกิยังธัมมังคฉันโตอมตังปะทังทโตโสสัตโมเจตุงคตัญญนังนะมามิหัง คะคือพระพุทธองค์ทรงแต่งธรรมอมตะผลสัตละกิเลสโกรธโลภหลงมีคาถาเพ่งนิมิตจิตมั่นคงบุญนำส่งให้สำเร็จประสิทธิพร ขอความนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพ่อแม่ครูประชาอาจารย์ผู้มีพระคุณ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่น หลวงพ่อผู้สอนให้ภาวนาพุทโธพุทโธ และหมู่สงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทั่วทุกสารทิศโดยจิตเคารพนอบน้อมบูชายิ่ง ก็ขอเจริญพร มายัง ผู้มีบุญทั่วทั้งสี่ภาค เหนือใต้อีสานกลางที่อยู่ร่วมกันเหมือนพี่น้องร่วมท้องแม่เดียวกัน ที่เป็นสายใยสายบุญพุทโธที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ ณ บัดนี้ก็ขอให้ผู้มีบุญทุกคนได้ภาวนาพุทโธพุทโธ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า มาเป็นอารมณ์เป็นพุทธานุสติ ระลึกรู้ในบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะคุณใดก็ไม่เท่าพุทธคุณคุณแห่งพระพุทธเจ้า ความบริสุทธิ์อันใดก็ไม่เท่าความสุดของพระธรรม ความดีอันใดก็ไม่เท่าความดีของพระสงฆ์ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของบุญเป็นเนื้อนาบุญ นะ นับตั้งแต่เราที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะจนได้พบพระพุทธศาสนา เกิดมานะอันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนั้นพระพุทธเจ้าบอกตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก การอุบัติของพระพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้นได้ยากการบรรลุธรรมนั้นบรรลุธรรมโดยยากการฟังธรรมนั้นฟังธรรมโดยยาก ส่วนจะกล่าวถึงการเกิดเป็นมนุษย์นั้นการเกิดขึ้นได้ยาก นะถ้าเราได้เกิดมาแล้วใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ได้สะสมคุณความดี นะสะสมบุญกุศลไว้ในยามที่เรามีชีวิต นะเพื่อสัมปริยภพคือภพหน้าชาติหน้านั้นก็เหมือนเป็นเสบียงที่จะติดตาม ตนเองไป นะถ้าเกิดมาแล้วนะไม่ทำตัวเองให้มีคุณค่า เหมือนเราได้เสียเวลาที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อเราได้เกิดมา แล้วถือว่าโชคดีที่สุดที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา อันว่าศาสนานั้น กับ ธรรมชาตินั้นเป็นอันเดียวกันธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ ธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้นะธรรมชาติของมนุษย์ นะธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั้นก็ถูกมนุษย์ นะทำลาย นะซึ่ง นะธรรมชาตินั้นเป็นผู้สร้างมนุษย์แต่ธรรมชาตินั้นไม่เคยทำลายมนุษย์ แต่กลับกันมนุษย์เองกลับทำลายธรรมชาติด้วยน้ำมือของมนุษย์เอง ฉะนั้นเราทุกคนทุกท่านทั้งหลายจงได้มาอยู่รวมกัน นะอยู่อย่างมีธรรมะนะเงินทองนั้น นะ ไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้บางคนคิดว่าเงินทองนั้น มีมากยิ่งมีความสุขมาก แต่กลับกัน บางทีมีมากกับมีทุกข์มาก นะมีมากนะกับนะทำให้เรามีความทุกข์ถ้าขาดซึ่งหลักธรรมนั้นนะมีเท่าไหร่ นะก็ยังนะมีความทุกข์อยู่ดี มีเท่าไหร่ก็ยังมีโรคภัยไข้เจ็บมีเท่าไหร่ก็ยัง บางครั้งก็หาความสุขไม่เจอ นะฉะนั้นถ้าขาดหลักธรรมแล้วนะความสุขที่ มีนั้นใช่ว่าจะเป็นความสุขที่ยั่งยืนและมั่นคง นะฉะนั้น ก็ขอเชิญเจริญพรได้มีโอกาสได้มาบำเพ็ญทาน มารักษาศีลมาภาวนาร่วมกันนะผู้ใดต้องการ ธรรมชาตินะซึ่ง ในเมืองหลวงหรือที่บ้านเรือนเราอาจจะไม่ได้พบมากนัก นะก็อยากจะมาสัมผัสอยากจะมารักษาศีลก็ขอเชิญเจริญพร นะให้ผู้มีบุญทุกคนได้มานะเอากายและใจของตนเองนั่นแหละมาฝึกมาปฏิบัติมาบำเพ็ญบุญร่วมกัน สุดท้ายแห่งการบรรยายธรรม ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ญาติโยมได้ฟังธรรมมาสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงการรับธรรมะนั่นย่อมชนะการรับทั้งปวงเช่นกัน นะสุโขปุญญสะอุจโยการสะสมซึ่งบุญนั้นความนำความสุขมาให้ ขอให้ความสุขอันใดอันเกิดขึ้นจากการได้ฟังธรรมแล้วขอให้เป็นแสงสว่าง นะแสงสว่างนั้นขอให้เป็นแสงสว่างเป็นที่พึ่งให้กับคุณโยมเป็นแสงสว่างที่จะนำมาซึ่งความสุขความร่มเย็นให้พ้นจากความมืดบอดมืดมน ขอให้กายและใจของเรานั่นแหละเป็นกายแก้วนิพพานเศรษฐีใจบุญ ขอให้มีแต่ความสุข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 ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจเข้าออกมีความสุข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  ไปจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานร่วมกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับได้รับธรรมะจากพระอาจารย์ธเนศแล้วซึ่งตอนนี้ท่านพระอาจารย์ธเนศมีโครงการคืนธรรมชาติโดยมีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติถวายพ่อหลวงของชาวไทย ในโอกาสครบรอบ 84 พรรษา ซื้อที่ดินถวายพระพุทธเจ้า และขอเชิญท่านผู้ชมร่วมทอดกฐินสามัคคีในวันที่ 23 ตุลาคม 2554 ติดต่อเป็นเจ้าภาพได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0844227999 ครับ